สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live อีกช่วงหนึ่ง พอผมเห็นพาดหัวว่า Babyboomer ชวน Gen Z กินข้าว ผมก็ต้องสนใจทันที เพราะว่าผมเป็นหนึ่งใน Babyboomer แล้วถ้ามีการชวน Gen Z คนรุ่นใหม่สุด รุ่นที่ต้องเรียกว่าอยู่ในโลกอีกใบหนึ่งมากินข้าว แล้วคนที่ชวนนั้นคือคุณเต่าบรรยงพงษ์พาณิชย์โอ้ น่าสนใจมาก ชวน Gen Z มาคุยเรื่องอะไร แล้วใครพูดมากกว่ากัน และมีทางออกไหมต่อสังคมประเทศไทยถ้า Babyboomer คุยกันกับ Gen Z คุณสราวุธเฮงสวัสดิ์คุณนิ้วกลมเขียนใน Facebook ทำให้ผมต้องติดตามอ่านและผมต้องมาสรุปให้ฟังเลยครับโอ้นี่เป็นสิ่งที่สังคมไทยควรจะต้องเห็นมานานแล้วครับว่าการตั้งวงคุยกันระหว่างคนแต่ละเจเนอเรชันเป็นเรื่องสำคัญมากโดยเฉพาะเป็นเจเนอเรชันอายุนี่ครับ5 60 70 ขึ้น Babyboomer คือคนที่เกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สองกับคนที่เพิ่งเกิดใหม่รุ่นที่อ้อๆทั้งหลายที่กำลังมองโลกและกำลังเห็นความท้าทายโลกใหม่ Babyboomer นั่นเกิดยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตเกิดในยุคสมัยที่ทุกอย่างยังเป็นเรื่องต้องวิ่งไปหาเอง พิมพ์ดีดต๊อกต๊อกต๊อกดูหนังต้องไปที่โรงคำว่าโทรศัพท์มือถือไม่รู้จักกับ Gen Z ที่เกิดตอนนี้ปั๊บทุกอย่างนี่ต้องเป็นอินเทอร์เน็ตหมดทุกอย่างอยู่ในมือถือหมดแต่ต้องอยู่ชีวิตร่วมกันต้องหาทางที่จะผสมผสานที่จะให้ส่งผ่านจาก Babyboomer ไปให้กับ Gen Z คนรุ่นใหม่ได้อย่างราบรื่นที่สุดเขาคุยกันเรื่องอะไรแล้วความกังวลของคนรุ่นใหม่ที่บอกกล่าวกับคนรุ่นเก่าเป็นยังไงคนรุ่นเก่ามีความกังวลเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่อย่างไรคุณนิ้วกลมบอกไปฟังแล้วไม่ตั้งคำถามอะไรฟังอย่างเงียบๆฟังอย่างตั้งใจฉะนั้นผมอ่านของคุณนิ้วกลมแล้วบอกอยากจะถ่ายทอดให้คนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Gen Z Gen X Gen Y Alpha หรือ Baby Boomer ควรจะได้รับรู้ว่ามันมีเวทีเช่นนี้ที่ควรจะเกิดขึ้นในทุกวงการด้วยซ้ำไป คุณ นิ้วกลมเขียนว่าตั้งแต่ประกาศออกไปว่าจะมีวงคุย Gen Z พี่เตาบรรยงพงษ์พาณิชย์ก็แสดงความจำนงว่าอยากฟังด้วย แล้วพอถึงวันงานก็สละเวลามานั่งสังเกตการณ์จริงๆ โดยมาตรงเวลา และอยู่จนพวกเราคุยกันเสร็จครบ3 ชั่วโมง นั่งฟังเงียบๆอย่างตั้งใจโดยไม่มีการขอไมค์ไปพูดหรือสอนชาว Gen Z เลย คุณนิ้วกลมเป็นคนตั้งวงคุย แล้วก็ บรรยงพงษ์พาณิชย์ Babyboomer ตัวจริง มาฟังแล้วก็ไม่ ขอไมค์คุยไม่สอนไม่สั่งอะไรเลย แล้วก็การที่คุณนิ้วกลมเขียนทำให้เราเห็นว่ามีบรรยากาศเช่นนี้ที่ดีมาก การมาร่วมกิจกรรมของพี่เตา เมื่อวานกลับกลายเป็นคำสอนที่ไม่ต้องเอ่ยออกมาสำหรับผมอย่างยิ่ง คุณนิ้วกลมบอกว่าผมพบว่าในวัฒนธรรมที่คุ้นเคยเวลาผู้ใหญ่มาร่วมงานเราก็ต้องจัดซีนให้ท่านทั้งหลายได้มีซีนไม่ว่าจะกล่าวถึงได้พูดได้ถ่ายรูปได้มอบของ แต่เมื่อวาน คุณนิ้วกลมบอกผมยกให้พระเอกนางเอกของงานคือ Gen Z ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมจึงไม่ได้เตรียมซีน ไว้ให้กับพี่เตา ซึ่งพี่เตาก็นั่งฟังอยู่มุมห้องแบบล่องหนแบบล่องหนนะไม่ปรากฏตัว น้องๆทุกคนพูดเรื่องต่างๆอย่างสบายใจเหมือนมีแต่พวกเขาอยู่ในห้องซึ่ง ผม หมายถึงคุณนิ้วกลมรู้สึกว่าพี่เตาให้เกียรติความคิดน้องๆอย่างมากลองคิดดูว่าอาจจะมีผู้ใหญ่อีกแบบก็ได้ที่พอฟังอะไรไม่ตรงกับความคิดของตัวเองแล้วก็อาจจะยกมือขอไมค์แล้วอธิบายยาวๆหรือจดเก็บไว้แล้วขอไมค์พูดปิดท้ายรายการเป็นการเลคเชอร์ก่อนจบพิธีแต่เมื่อวานไม่มีสิ่ง เหล่านี้เกิดขึ้นนะ ตรงกันข้ามคุณนิ้วกลมบอกจบงานพี่เตากระซิบผมว่าหาเพื่อนไปกินข้าวด้วย5 คน first come first serve นี่ บอกว่าพี่เตาบอกอยากจะคุย Baby Boomer อยากจะคุยกับ Gen Z คุณนิ้วกลมบอกผมประกาศออกไมค์แล้วก็ได้เห็นว่าน้องๆยังไม่เหนื่อยจากการคุยในวงเลยยกมือกันพรึบ แต่แล้วก็ขอสุ่มจิ้มไป5 คนจากความเร็วในการยกมือขึ้นมา ระหว่างกินข้าวเที่ยงพี่เตาเป็นเจ้าภาพ มีบทสนทนาและคำถามจากน้องๆต่อผู้อาวุโสรุ่น Baby Boomer ที่ถูกเรียกว่าพี่น่าอิจฉามากเรียกพี่นะไม่เรียกลุง ไม่เรียก ปู่ไม่เรียก คุณตานะเรียกพี่ ตลอดช่วงเวลานั้นคำตอบไม่ใช่คำสอน แต่เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความคิด ทำให้มื้อนี้ออกรสอย่างยิ่ง ตัวพี่เตาซึ่งอายุห่างจากน้องข้างๆประมาณ 50 ปี เอ่ยถามขอความรู้ความเห็นจากน้องๆเช่นกัน คุณนิ้วกลมบอกว่านี่คือสิ่งที่ผมได้เห็นเลยว่าคนเราจะไม่แก่ต้องเกิดจากหัวใจที่ไม่ยอมแก่ เราจะแก่เมื่อเราคิดว่าเราโตแล้ว รู้ทุกอย่างแล้ว รู้มากกว่าคนที่เกิดมาทีหลัง แต่คุณบรรยงซึ่งมีความรู้และประสบการณ์มหาศาลกลับไม่คิดแบบนั้น ใช้เวลามาเรียนรู้จากคนรุ่นใหม่ว่าพวกเขาคิดอะไร กันบ้าง คุณนิ้วกลมเขียนต่อว่าที่เห็นชัดคือพี่เตาฟังเพื่อเข้าใจ ถามเพื่อสำรวจ แล้วจึงแชร์เพื่อแบ่งปัน ฟังก่อน ให้เข้าใจ ถามเพื่อสำรวจ และแชร์เพื่อแบ่งปัน การทำทั้งหมดนี้ คุณนิ้วกลมบอกทำให้น้องๆรู้สึกใกล้ชิดไม่ใช่ผู้ใหญ่คนหนึ่งมานั่งเทศสอน แต่รับฟังพวกเขาก่อน ถามไถ่อย่างใส่ใจ แล้วจึงบอกเล่ามุมมองของตัวเอง เห็นแล้วคุณนิ้วกลมบอกผมจึงเข้าใจว่าทำไมคุณบรรยงจึงเป็นพี่เตาของน้องๆไม่ใช่ลุงเตาซึ่งที่จริงอายุอานามก็เป็นพี่ลุงตู่อยู่นะครับ <laughs> จะมีมุม บูมเมอร์สักกี่คนล่ะครับที่สละเวลาวันหยุด3 ชั่วโมงมานั่งฟังคนรุ่นเยาว์ถกกันเรื่องตัวตน งานประเทศชาติเทคโนโลยี คุณนิ้วกลมบอกว่าผมถาม พี่เตาว่าทำไมอยากมาฟัง ท่านพี่ตอบว่าผมอยากรู้ว่าคนรุ่นนี้เขาคิดกันยังไง เมื่อถามว่าฟังแล้วเป็นยังไงพี่เตาตอบว่ามีความหวัง น่าชื่นชม สุดท้าย คุณนิ้วกลมบอกหลังจากเป็ดย่างหมดจานและได้ฟังน้องๆมากพอพี่เตามีคำแนะนำกับน้องๆว่าถ้าอยากสร้าง Impact ให้สังคมมีคำแนะนำเป็นลำดับขั้นตอน ต่อไปนี้นี่ Babyboomer แนะนำ Gen Z 1ดูแลตัวเองให้ดี ฝึกปรือพัฒนาฝีมือทักษะความรู้ความสามารถให้แข็งแกร่งแล้วทำงานสร้างความมั่นคงให้ตัวเองให้ได้ก่อนดูแลชีวิตตัวเองให้รอดและมั่นคง ก่อน 2. สร้าง trust ความ ไว้วางใจ ถ้าอยากสร้างผลกระทบต่อสังคมต้องมีคนไว้วางใจ แล้วจึงก่อร่างไปสู่โอกาสการรวมกลุ่ม การถูกชักชวนไปทำในสิ่งสำคัญ กระบวนการนี้คือต้องการเวลา แล้วคำพูดของเราจะเสียงดังขึ้นความคิดของเราจะถูกได้ยินการกระทำของเราจะส่งผลในวงกว้าง ข้อหนึ่งนะ คุณ บรรยงแนะนำ Gen Z ว่าดูแลตัวเองให้ดี ฝึกปรือทักฝีมือทักษะความรู้ 2. สร้างความไว้วางใจ 3. สร้างผลงาน จะสร้าง trust ได้ก็ต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ มันทำผลงานออกมาให้คนเห็นไม่ต้องอาย เวลาทำได้ดีแล้วจะประกาศออกมา แต่ก็ไม่ใช่จะประกาศเพราะหลงตัวเองหรืออยากได้เครดิต กลยุทธ์มันลึกซึ้งกว่านั้น เราประกาศเพื่อสร้าง trust เพื่อจะได้สร้าง impact ที่ดีต่อสังคม ข้อ 4 คุณเตาบอกมี connection แบบเจตนาดีนะconnection นี่ระวัง คำนี้ฟังดูแล้วน่ากลัวในโลกยุคสังคมไทยที่คอร์รัปชันเต็มไปหมด คุณเตาบอกว่ามี connection แบบเจตนาดี อันนี้ เมื่อวานพี่เตาไม่ได้พูด คุณนิ้วกลมบอก แต่เคยพูดในวาระอื่น ผมขอจับมารวมเข้าด้วยกัน คำว่า connection ไม่ได้รังหน้ารังเกียจในแบบที่คนเอาไปใช้โกงชาติบ้านเมืองไปเสียทั้งหมด เราสามารถสร้าง connection ที่ดีกับคนที่คิดดีต่อชาติบ้านเมือง แล้วร่วมกันทำประโยชน์ใน สิ่งที่ ทำคนเดียวไม่ได้ Impact ก็จะกว้างและใหญ่ขึ้น แต่เราจะมี connection ได้ก็ต่อเมื่อมีผลงาน และผลงานนั้นสร้าง trust ให้คนอื่นวางใจเรา แบบนี้จะนำไปสู่การร่วมกันสร้าง Impact ได้ คุณนิ้วกลมเขียนต่อ เมื่อวานพอวงสนทนาจบลง ผมเองก็ได้รับพลังจากน้องๆเยอะมาก คุณนิ้วกลมก็น่าจะเป็นคนวัย ไม่ถึงกับ Babyboomer แต่วัยกลางๆแล้วล่ะ จะเป็น Gen X X น่าจะได้มั้ง คุณนิ้วกลมบอกผมเองก็ได้รับพลังจากน้องๆเยอะมาก บอกตามตรงว่ามีความหวัง คิดว่าถ้าเราได้แลกเปลี่ยนกันได้รู้จักกัน เราจะรวมตัวกันสร้าง Impact ให้สังคมที่เราอยู่ได้แน่ๆ แล้วก็บอกขอขอบคุณพี่เตาที่มาร่วมงานแบบไม่มีซีนใดๆ หายตัวไปกับอากาศของห้อง แต่กลับกลายเป็นคำสอนที่ไม่ต้องเอ่ยออกมา แถมยังได้เห็นเจตนาการเรียนรู้ที่เปิดกว้าง คือ ไม่ยอมรีบกลับบ้าน แต่ยังชวนน้องๆไปกินข้าวเพื่อพูดคุยกันต่อ อยากฟัง อยากเข้าใจ แล้วก็ได้คำแนะนำอันเป็นประโยชน์ต่อน้องๆด้วย เมื่อวาน คุณนิ้วกลมบอกผมรู้สึกประทับใจพี่เต่ามากครับ ขอนำเรื่องราวบนโต๊ะอาหารมาแบ่งปันสู่น้องๆที่ไม่ได้ไปร่วม ยกมือช้าไปหน่อยฮ่า เพราะผมคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์ คุณนิ้วกลมเขียนสรุป เขียนมาถึงตรงนี้จากโต๊ะอาหารที่มี Babyboomer คือพี่เตา X คือผม ผมเดา คุณ นิ้วกลมน่าจะเป็น Gen X แล้ว Y ชิงชิง Z น้องๆนั่งคุยกันตั้งเกือบ2 ชั่วโมงจะเห็นว่ามีการรับฟังแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำมาซึ่งความเข้าใจและปัญญาใหม่ๆซึ่งกันและกัน ความต่างของวัยไม่ได้เป็นปัญหาครับ ปัญหาคือเราไม่ฟังกันคุณนิ้วกลมว่าผมว่าสังคมต้องการบรรยากาศแบบนี้อีกเยอะๆเลยครับนี่ ฉะนั้น Baby Boomer จาก วงคุยโต๊ะอาหารบทเรียนการฟังและสร้าง Impact จากพี่เตาถึง Gen Z เห็นไหมครับว่าอินโฟกราฟิกอันนี้ ผมนำมาให้ดูว่ามีการฟังถามแชร์ น่าสนใจอย่างยิ่ง ต้องขอบคุณคุณนิ้วกลมที่เขียนเล่าเรื่องนี้นะครับผมเห็นแล้วผมก็บอก ถูกต้องสังคม ต้องมีวงสนทนา มากมากในลักษณะเดียวกันนี้ อาจารย์เอถ้าอ่านที่ คุณนิ้วกลมเขียนเนี่ยเวทีอย่างนี้น่าจะเกิดขึ้นได้มากกว่าที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันไหมครับเพราะว่าช่องว่างของวัยในประเทศไทยมันเยอะเหลือเกิน ยิ่งเด็กเกิดน้อยคนแก่ไม่ตายง่ายๆเพราะอายุยืนขึ้นเนี่ยไอ้ช่องว่างนี้มันจะกว้างขึ้นหรือเปล่าเวทีอย่าง Baby Boomer ชวน Gen Z กินข้าวมันน่าจะมีผลทางบวกพอสมควรใช่ไหมครับ อาจารย์เอครับ
สวัสดีครับ เรื่องราวที่เราจะมาถอดบทเรียนให้ฟังกันวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมต่อกันของคนต่างรุ่น ที่เริ่มต้นจากอะไรที่มันเรียบง่าย แต่ว่าส่งพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยนั่นก็คือการฟังครับ
ทีนี้ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อผู้ใหญ่รุ่น Babyboomer คนสำคัญมากๆคนหนึ่งเนี่ยขอเข้าไปนั่งฟังในวงสนทนาของกลุ่มคน Gen Z คำตอบที่ได้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคาดคิดกันไว้เลยนะครับ
เหตุผลก็คือท่านไม่ได้มาเพื่อจะพูด ไม่ได้มาเพื่อจะสอนเลยครับ แต่ท่านมาเพื่อฟังล้วนๆเลย นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ที่เปลี่ยนมุมมองการสื่อสารระหว่างวัยไปแบบสิ้นเชิงเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่า กับการปรากฏตัวของแขกผู้เงียบสงบ ที่ต้องบอกว่าสร้างความประทับใจให้กับทุกคนในงานวันนั้นมาก คือลองนึกภาพตามนะครับ มีวงคุยของ Gen Z ที่กำลังคุยกันแบบเข้มข้นเลย แล้วจู่ๆแขกคนสำคัญอย่างคุณประยงพงษ์พาณิชย์หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อพี่เตา ก็มาถึง แต่แทนที่จะเดินเข้ามาแล้วเป็นจุดสนใจของงาน ท่านกลับบอกแค่ว่า อยากฟังด้วย แค่นั้นเลยครับ แล้วก็ไปนั่งเงียบๆ
อืม
อยู่ที่มุมห้อง ตลอด 3 ชั่วโมงเต็มๆ เลยนะฮะ ไม่มีการขัดจังหวะ ไม่มีการขอไมค์พูดเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งมันเป็นอะไรที่
อืม
ว้าวมาก และไอ้การกระทำที่ดูเรียบง่ายแบบนี้แหละครับ มันกลับกลายเป็นบทเรียนที่ทรงพลังที่สุดไปเลย เป็นบทเรียนที่ไม่ได้ออกมาจากคำพูด แต่มาจากการทำให้เห็นเป็นตัวอย่างจริง ๆ คือสิ่งที่พี่เตาทำเนี่ย มันสวนทางกับวัฒนธรรมที่เราคุ้นเคยกันอยู่เลยนะครับ ปกติแล้วเวลาผู้ใหญ่มาในงานเนี่ย เราก็มักจะต้องจัดซีนใช่ไหมครับ ให้ท่านได้พูด ให้ท่านเป็นจุดสนใจ แต่ท่านกลับเลือกที่จะทำตัวเหมือนล่องหนไปเลย แล้วปล่อยให้สปอตไลท์ส่องไปที่น้องๆ
อืม
คนรุ่นใหม่อย่างเต็มที่ นี่แหละครับคือการให้เกียรติผู้พูดแบบสูงสุด
อืม
ด้วยการตั้งใจฟังอย่างแท้จริง แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือพอจบงานปุ๊บท่านไม่ได้เดินมาสรุปหรือให้โอวาทอะไรเลยนะฮะ
อืม
แต่กลับเดินไปชวนน้องๆ 5 คนไปทานข้าวกลางวันด้วยกันต่อ โอ้โห นี่มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าเป้าหมายของท่านคือการสร้างความสัมพันธ์ ไม่ใช่การสั่งสอน แล้วพอมีคนไปถามท่านว่า เอ๊ะทำไมถึงอยากมาฟังล่ะครับ คำตอบของพี่เต่าก็คือ เรียบง่ายมากแต่ทรงพลังสุดๆ ท่านตอบว่าผมอยากรู้ว่าคนรุ่นนี้เขาคิดกันยังไง แค่นั้นเลยครับ มันคือความปรารถนาที่จะเรียนรู้และทำความเข้าใจจริง ๆ แล้วจากบทสนทนาบนโต๊ะอาหารมื้อนั้นแหละครับ มันทำให้เราตกผลึกออกมาเป็นเคล็ดลับการสร้างความสัมพันธ์ที่ทรงพลังมากๆ ซึ่งสรุปออกมาเป็น framework ง่ายๆได้ว่า
อืม
ฟัง ถามแล้วค่อยแบ่งปันครับ ขั้นตอนแรกเลยและสำคัญที่สุดเลยนะฮะก็คือการฟังครับ
อืม
แต่ไม่ใช่แค่การฟังผ่านๆนะครับ มันคือการฟังเพื่อทำความเข้าใจจริง
อืม
ๆ ว่าอีกฝ่ายเขามองโลกยังไง เขามีความคิดแบบไหน พอฟังแล้วเข้าใจแล้วก็มาถึง step ที่ 2 คือการถามครับ เป็นการถามเพื่อสำรวจให้มันลึกลงไปอีกในความคิดของเขา ไม่ใช่การถามเพื่อไปจับผิดหรือไปท้าทายเขานะครับ แต่เป็นการถามเพื่อขยายความเข้าใจของเราให้มันกว้างขึ้น และหลังจากที่ฟังถามจนเกิดความเข้าใจกันแบบลึกซึ้งแล้วเท่านั้นแหละครับ ถึงจะมาถึงขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือการแบ่งปัน ซึ่งมันไม่ใช่การสอนนะ แต่การแลกเปลี่ยนประสบการณ์และมุมมองของตัวเอง หลังจากที่เราได้สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยและความไว้วางใจให้เกิดขึ้นแล้ว และในช่วงท้ายๆของมื้ออาหารวันนั้นนะครับ หลังจากที่ได้เปิดใจคุยกันแล้วเนี่ย พี่เต่าก็ได้แชร์เคล็ดลับที่กลั่นออกมาจากประสบการณ์ของท่านเลย ว่าถ้าคนรุ่นใหม่อยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคมจริงๆเนี่ย คุณจะเริ่มจากอะไร และนี่คือ 4 ขั้นตอนสู่การสร้าง Impact ในแบบฉบับของพี่เตาครับ ท่านแนะนำว่าให้เริ่มจากการดูแลตัวเองให้ดีซะก่อน จากนั้นก็ไปสร้างความไว้วางใจหรือ trust แล้วค่อยสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ และสุดท้ายคือการสร้าง connection ที่ดีครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ สั้น ๆ นะครับ ก็คือว่าเราต้องเริ่มจากการพัฒนาตัวเองให้เก่งให้มั่นคงซะก่อน จากนั้นก็ใช้ผลงานที่มันจับต้องได้เนี่ยแหละ ไปสร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งความไว้วางใจนี่เองครับ จะเป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ในการไปสร้างเครือข่าย แล้วก็ร่วมมือกับคนอื่น ๆ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยครับ มันก็พาเรากลับมาที่หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลย นั่นก็คือการสร้างสะพานที่จะมาเชื่อมความเข้าใจระหว่างคนต่างรุ่นกัน ตัวเลขนี้ ผมว่ามันทรงพลังมากนะฮะ 50 ปี
อืม
คือช่องว่างระหว่างวัยของพี่เต่ากับน้อง Gen Z ที่นั่งอยู่ข้างๆกันบนโต๊ะอาหารวันนั้น มันเป็นช่องว่างที่ดูเหมือนจะกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะ
อืม
แต่กลับถูกทลายลงได้แบบง่าย
อืม
ๆ เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประโยคนี้คือ keyword สำคัญที่สุดเลยครับ ความต่างของวัยไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือเราไม่ฟังกัน นี่คือบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดจากเรื่องราวทั้งหมดเลยครับว่า
อืม
การรับฟังเนี่ยคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการจะโรมช่องว่างทุกอย่างได้ แล้วพอมีคนถามว่าสรุปแล้วเนี่ย หลังจากที่นั่งฟังน้องๆ คนรุ่นใหม่คุยกัน 3 ชั่วโมงเต็มๆ รู้สึกยังไงบ้าง คำตอบของพี่เต่าก็คือ
อืม
มีความหวังและน่าชื่นชม เป็นมุมมองที่เป็นบวกมากๆ ซึ่งมันเกิดจากการเปิดใจรับฟังอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้คิดกันต่อนะครับว่า มันจะเป็นยังไง ถ้าสังคมของเรามีโต๊ะอาหารแบบนี้เยอะขึ้น มีพื้นที่ที่คนต่างรุ่นจะได้มานั่งฟังกัน แลกเปลี่ยนกัน และเรียนรู้จากกันและกันอย่างจริงใจ บางทีนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่เราทุกคนกำลังมองหากันอยู่ก็ได้ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอ ก็แน่นอน เรากำลังจะเจอกับ คำถามว่าแล้วเขาจะคุยอะไรกัน สมมติตั้งวงอย่างนี้มากขึ้นเนี่ย ผมก็ลองมาคิดดูว่าBabyboomer ควรจะคุยอะไรกันกับ Gen Z เพราะว่าถ้ามองไปแล้วแต่ก่อนนี้เขาไม่คุยกันหรอก โดยเฉพาะถ้าเป็นประเด็นการเมืองนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ยากลำบากเป็นอย่างยิ่งที่จะ เห็นว่าเขาจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องการบ้านการเมืองแต่วันนี้ น่าจะคุยกันได้มากขึ้นเพราะว่า ถ้าหากผู้ใหญ่ Babyboomer คิดว่าตัวเองยังไงยังไงก็จะต้องส่ง ประเทศบ้านเมืองนี้ต่อ ไปให้กับ คนรุ่นต่อไปแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเสียหายที่จะมองว่า แล้วคนรุ่น Gen Z เขาต้องการอะไรในชีวิต นี่เลยมันจะเป็น จุดที่พบปะและก็สามารถแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้อย่างน่าสนใจ ถ้าถามว่าเอ๊ะเราจะคุยกันเรื่องอะไรเนี่ย ผมคิดว่าหนึ่งคือเรื่อง ค่านิยม และความหมายของคำว่างานอาชีพ เพราะว่า Baby Boomers รุ่นผมเนี่ยให้ความสำคัญกับความมั่นคง ทุ่มเทต่อองค์กร สร้างเนื้อสร้างตัวแต่คน Gen Z นี่ให้คุณค่าความหมายของงานคือความสมดุลของชีวิต work life balance สุขภาพจิต ฉะนั้นหัวข้อที่คุยทำงานไปเพื่ออะไร ความสำเร็จวัดอย่างไร อะไรคืองานที่มีคุณค่าสำหรับคนแต่ละยุคตรงนี้ น่าถกแถลง แล้วก็ต่างคนต่างก็ยอมรับความแตกต่างที่มีขึ้น หัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่ควรคุยคือเทคโนโลยี Baby Boomer กับ Gen Z ความเร็วและช่องว่างที่ต้องถมลงมา เพราะ Gen Z โตมากับมือถือ อินเทอร์เน็ต ใช้คำสั้นเร็ว แชร์ความคิดทันที แต่ Baby Boomers เน้นระเบียบขั้นตอนสื่อสารแบบเผชิญหน้าเจอหน้ากัน ฉะนั้นหัวข้อคุยควรจะเป็นอะไรครับ เครื่องมือดิจิทัลที่ช่วยงาน ความปลอดภัยทางไซเบอร์ ความเร็วที่เหมาะสมในการทำงานร่วมกัน นี่คือเรื่องเทคโนโลยีซึ่งสำคัญมาก เพราะมันเป็นตัวกำหนดเลยว่าคุณอยู่ในวัยไหน คุณกำลังพูดถึงอะไร อีกหัวข้อหนึ่งที่ผมคิดว่า Baby Boomer น่าจะคุยกับ Gen Z ได้คือสุขภาพจิตและคุณภาพของชีวิต เพราะว่าจะเป็นหัวข้อที่ Gen Z จะเปิดมากจะคุยเรื่องนี้มาก แต่ Baby Boomer มักจะไม่ค่อยพูดเรื่องสุขภาพจิต และคุณภาพชีวิต Baby Boomer บอกตั้งหน้าตั้งตาก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียว ไอ้คำว่า work life balance ไม่ต้องพูดถึงเอาให้อยู่รอดก่อน สร้างเนื้อสร้างตัวก่อน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้มีอนาคตก่อน เสียสละเพื่อคนรุ่นต่อไป แต่คน Gen Z จะบอกว่าไม่ใช่ นี่ไม่ใช่คุณภาพที่ต้องการ ฉะนั้นถ้าพูดถึงสุขภาพจิตและคุณภาพชีวิต หัวข้อที่ควรชวนคุยคือวิธีดูแลความเครียด แล้วมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไหม มีงานมอบหมายปฏิเสธได้ไหม ความหมายของคำว่า work life balance คืออะไร ทำงานกับพักผ่อนกับท่องเที่ยวมันต้อง balance กันยังไง ถ้า Baby Boomers เปิดประเด็นนี้ ก็จะสร้างความเชื่อถือมหาศาลสำหรับคน Gen Z คือยอมพูดเรื่องสุขภาพจิตและคุณภาพชีวิต เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เป็นไร เห็นด้วยกันหรือต่างกันก็ไม่เป็นไร แต่ว่านี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจ อีกประเด็นหนึ่งการเมือง เรื่องสิทธิมนุษยชน สิ่งแวดล้อม โลกทัศน์ Gen Z นี่จะสนใจเรื่อง climate change ความเท่าเทียม เสรีภาพส่วนบุคคล ความจริงรุ่น Baby Boomer เขาก็พูดถึงความเท่าเทียมนะ เขาก็จะลดช่องว่างนะ แต่มันไม่ใช่เป็นลำดับต้นๆของบทสนทนา วันนี้ Gen Z บอกว่าเรื่องการเมืองสิทธิมนุษยชนและโลกทัศน์สำคัญ เพราะว่า Baby Boomer สนใจเสถียรภาพ ความเป็นระเบียบกฎหมาย ดังนั้นหัวข้อที่จะคุยเรื่องนี้ก็คือโลกเปลี่ยนไปยังไงกติกาไหนเนี่ยควรจะปรับควรจะเปลี่ยนบ้าง ประสบการณ์อดีตสอนอะไร ฉะนั้น Babyboomer ควรจะ ตั้งหลักว่าถาม มากกว่าจะบอก มากกว่าจะสั่ง เห็นไหมครับภาพนี้การ์ตูนนี้เห็นไหมว่าคนแก่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ แต่ว่ารุ่นใหม่นี่หูฟัง และมีคอม อาจจะเป็นมือถือแล้วทุกวันนี้ นั่นก็อีกหัวข้อหนึ่ง อีกหัวข้อหนึ่งที่น่าจะคุยได้เงินครับเงิน การใช้ชีวิตทางการเงิน ค่านิยมที่ต่างกันนะครับคนรุ่น Babyboomer จะเน้นเรื่องเก็บออมซื้อบ้านทำงาน ที่เดียวยาวอยู่งานไหนก็อยู่ยาวไม่เปลี่ยนงานง่ายๆนั่นคือยุคสมัย Babyboomer มีคำว่าจงรักภักดีต่อองค์กร loyalty เก็บออมซื้อบ้านสร้างเนื้อสร้างตัว และ มีความจงรักภักดีต่อองค์กรแต่ Gen Z รายได้ไม่แน่นอน รายได้ไม่แน่นอนค่าใช้จ่ายเมืองใหญ่สูงอยู่ในเมือง ค่าใช้จ่ายสูงมองโลกการเงินแบบยืดหยุ่น แบบไม่ตายตัว ฉะนั้นถ้าคุยเรื่องนี้ระหว่าง Gen Z กับ Baby Boomer ต้องพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยวิธีบริหารความเสี่ยงทำยังไง ทักษะการเงินยุคใหม่เป็นยังไงความคาดหวังต่ออนาคตเศรษฐกิจเป็นยังไง หรือเรื่องของคริปโต กับเรื่องทองถ้าเทียบรุ่น Baby Boomer ก็ต้องพูดถึงทองเก็บทองปลอดภัยที่สุด เวลามีความไม่แน่นอนในโลกซื้อทองแต่ว่า Gen Z อาจจะพูดถึงว่าคริปโต คืออนาคตของโลกตรงนี้แหละที่ต้องแลกเปลี่ยนกันอย่างจริงจัง อีกหัวข้อหนึ่งคือสื่อสาร โทนเสียงความเร็วความช้า Baby Boomer กับ Gen Z จะต่างกันตรงนี้เพราะว่า Gen Z จะพูดถึงอะไร มีม อิโมจิ short form ทุกอย่างสั้นทุกอย่างเร็ว Baby Boomer มักจะใช้ภาษาทางการ แล้วก็ภาษายาวหน่อยละเอียดหน่อย ฉะนั้นหัวข้อที่ควรคุยคือวิธีการสื่อสารที่ตรงกัน เช่นการตั้งกติกา ว่า เรื่องไหนต้องโทรเรื่องไหน ขอแค่ข้อความ ลดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนี่วิธีสื่อสารก็สำคัญ อีกเรื่องหนึ่งคืองานกับความหมายของอำนาจ งานและคำว่าอำนาจคืออะไร Baby Boomer คุ้นกับลำดับขั้นตอนมีลำดับชั้นแต่ Gen Z บอกไม่กลัวตั้งคำถาม ฉะนั้นหัวข้อที่คุยก็คือตัดสินใจร่วมกันไหม ฟัง feedback สองทางไหมฟังปฏิกิริยาทั้งสองทางไหมสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับความคิดเห็นไหมสร้างพื้นที่ปลอดภัยเพื่อจะได้พูดอะไรตรงไปตรงมา นี่ครับ มีคำแนะนำด้วยนะครับว่าถ้านั่งลงปั๊บระหว่าง Babyboomer กับ Gen Z เริ่มต้นเนี่ย จะเริ่มอะไรก่อนเพื่อให้บรรยากาศการสนทนามันเป็นกันเอง ก็อาจจะคุยเรื่องเพลงหนังซีรีส์ ยุค Boomer กับยุค Gen Z หนังซีรีส์ต่างกันยังไง เล่าเรื่องประสบการณ์ทำงานวันแรกในชีวิตสิมันก็จะสนุกซึ่งไม่ต้องปะทะกัน และเทคโนโลยีที่เข้ามาเปลี่ยนโลกในแต่ละยุคมันคืออะไรยังไง และความหวังอนาคตประเทศเป็นยังไง โลกอีก10 ปีข้างหน้าเป็นยังไง อย่างเงี้ยสามารถแชร์แล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้ ฉะนั้น Boomers ต้องเปิดใจฟัง Gen Z เรื่องอนาคต ส่วน Gen Z ก็ต้องฟัง Boomers เรื่องประสบการณ์จริง ถ้าคุยกันได้ ผมก็เชื่อว่าประเทศจะได้ประโยชน์ มาก อย่างที่คุณนิ้วกลมเล่า เรื่องคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ชวน Gen Z 5 คนไปกินข้าว หลังจากฟังการสนทนาและเปิดใจกว้าง ไม่เลคเชอร์ ไม่เทศน์ไม่สอน ฟังเสร็จแล้วก็แสดงความคิดเห็น และแน่นอนต้องฟัง Gen Z ที่บอกกล่าวกับ Baby Boomer ด้วยว่า คิดเห็นมองโลกอย่างไร เมื่อโลกทั้งสองสามารถมาพบปะกันได้ มันก็หาทางออกโดยไม่จำเป็นต้องขัดแย้ง ในครอบครัวบนโต๊ะอาหาร พ่อแม่รุ่น Baby Boomer กับลูกในยุค Gen Z นี่ก็มีบทสนทนาที่สามารถสนทนาแลกเปลี่ยนอย่างตรงไปตรงมาได้ มันก็จะเกิดโลกใบที่สาม โลกของ Gen Z โลกของ Baby Boomer มาพบปะกันณจุดที่สามารถแลกเปลี่ยนมุมมองและนำไปสู่โลกไฮบริด โลกผสมผสานรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ได้จริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ